นายขวัญเพชร ภูคำตาวัฒนาสิริ อายุ 39 ปี อยู่บ้านเลขที่ 123 หมู่ที่ 26 ตำบลนาสีนวล อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ได้จบการศึกษาสถาปัตย์และผังเมืองมาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม และเข้าไปทำงานเป็นอาจารย์ผู้ช่วยสอนที่จังหวัดนครราชสีมา และในปี 2550 พ่อแม่ไม่สบาย จึงตัดสินใจกลับมาทำงานที่บ้านเกิด เดิมบริเวณบ้านนั้นทำเป็นเล้าไก่เลี้ยงไก่เนื้อ ตนและคุณพ่อที่มีความรู้ทางช่างได้ร่วมกันพัฒนาจากเล้าไก่กลายมาเป็นบ้านน่าอยู่ ใช้งบประมาณในการทำบ้านประมาณ 500,000 บาท บริเวณบ้านจะทำเป็นสีขาวอยู่กลางทุ่งนา มีบรรยากาศที่เงียบสงบ ห่างไกลจากเสียงที่ก่อให้เกิดความรำคาญ เป็นธรรมชาติล้วนๆ ให้การศึกษาเป็นองค์รวม เน้นให้รู้จักตนเอง โดยเปิดดูแลผู้ป่วยแบบเป็นองค์รวม จัดเป็นคอร์สเข้าค่ายด้วยการรักษาภาวะอาการเครียดหลักสูตร 3 วัน 2 คืน และการดูแลตนเองจากอาการป่วยอาการแพ้ยา โดยได้มาศึกษาเรื่องของการกินอาหารที่เหมาะสมกับสภาพร่างกาย ควบคู่กันไปกับการดูแลสุขภาพจิต จึงทำให้เกิดชุดความรู้ ดูแลตนเอง รู้เหตุ รู้ผล รู้ตน รู้ตัว รู้เวลา และได้เข้าไปศึกษาเรียนต่อในแผนกแพทย์แผนไทย จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น เพื่อนำความรู้มาใช้ในการทำงาน และได้ทำการพัฒนาทำผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพจากสมุนไพรพื้นบ้าน จนกลายมาเป็นสินค้าโอท็อปของอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม โดยผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0962496925 กินเป็นอยู่เป็นลืมป่วยครับ
ในตระกูลของผมในชาติตระกูล พ่อปู่พ่อใหญ่ปู่ย่าตายายทุกท่านที่ล่วงลับไปแล้วนะก็ส่วนมากจะเป็นหมอยาสมุนไพรที่มี 5-6 อย่าง หนึ่งว่านหอม ขมิ้นชัน ใบสาบเสีย ใบย่านาง
พอเปลมาผูกนอนเราก็เอ๊ะทำไมตรงนี้มันเย็นสบาย ก็เลยคิดถึงคำว่าอยู่เย็นเป็นสุขของคนโบราณ มันอยู่ใกล้น้ำลมพัดผ่านได้ดี ตอนนั้นมันยังเป็นเล้าไก่ล้างๆอยู่นะครับ ก็เลยขอพ่อกับแม่ว่าอยากจะทำบ้านอย่างเนี้ยให้มันเป็นบ้านที่สามารถที่จะหนึ่งอยู่อาศัยได้อย่างสบายสองประกอบอาชีพได้สร้างรายได้ให้ตัวเองได้ด้วย ก็เลยเริ่มที่คุยกับคุณพ่อ เริ่มกระบวนการออกแบบขึ้นมาที่แรกก็หาแบบอยู่หลายอัน พ่อกับแม่เขาก็ไม่ค่อยเห็นด้วยว่า เอาเล้าไก่มาทำบ้านคนอีสานเป็นว่ามันบ่แม่นแนวมันบ่ครับทีนี้เราก็ฝืนทำจนได้คุณพ่อคุณลุงทุกคนก็มาช่วยกันสองสามคนในการทำบ้านหลังนี้จนเสร็จ บ้านหลังนี้เสร็จด้วยเจตนารมณ์ที่ว่าเราต้องการให้บ้านมันเป็นมากกว่าบ้าน ให้มันเป็นนิวาสถานในการพำนักจิตใจ ร่างกายในการทำสมาธิเยียวยาจิตวิญญาณเราได้ด้วย เราก็อยากแบ่งปันบ้านของเราตั้งแต่เราสร้างว่าถ้าบ้านเราเสร็จเราจะแบ่งปันพื้นที่ตรงนี้ให้คนอื่นได้มาใช้ร่วมกับเราด้วย ก็เลยเกิดเป็นจันทร์กระจ่างฟ้าชีวนาถตรงนี้ขึ้นมา แล้วเราก็จับสมุนไพรคุณพ่อปู่ย่าตายายที่ท่านให้ไว้ครับ มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนแล้วตั้งใจว่าจะอยู่มหาสารคามให้อย่างมีความสุข มีกินมีอยู่ แล้วก็ทำให้สามารถพึ่งพาตัวเองได้ทั้ง 5 อย่าง 1มีอาหารที่ดี 2 มีบ้านที่อยู่สบายง่ายถูกไม่ต้องไปเป็นหนี้ 30-40 ปีตามระบบธนาคาร 3 มีเครื่องนุ่งห่มสามารถทำผ้าชุดใส่เองได้ตามวิถีชีวิตของเรา สุดท้ายอีกอย่างหนึ่งก็เป็นยาสมุนไพรที่เราสามารถกินเป็นผ่านเป็นอาหารได้ ไม่ว่าจะเป็นอาหารบ้านผ้ายาสมุนไพรเมื่อเรามีตรงนี้เราสามารถพึ่งพาตัวเองได้แล้วในปัจจัย 4 แล้วสุดท้ายในสิ่งที่เราใส่ใจมากๆคือการมีใจที่เป็นสุข เพราะว่าความสุขมันคือพลังงานในการดำเนินชีวิตอย่างดี นั้นคอนเซปต์ที่เราวางขึ้นมาก่อนที่จะสร้างบ้านหลังนี้คือเป็นศูนย์การเรียนรู้การใช้ชีวิตอย่างพอดีพอใจแล้วเป็นสุขท่ามกลางความเป็นวิถีอีสานเรานี่แหละครับ ก็เลยเกิดจันทร์กระจ่างฟ้าชีวนาถขึ้นมา